สวัสดีทุกคนยามเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เดิมนะครับผม Sai kung นะครับ เราจะไป ล่าโทฟี่กันทุกคนวันนี้ อากาศดีมากเลยนะครับตอนเช้าไม่มีแดดเลยนะเย็นสบาย อุณหภูมิประมาณ 18 19 20 นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเดินเรือนะครับไว้เจอกันที่หมายเลยนะครับทุกคน จอยทริปนะครับเพื่อนของเรานะครับ
Jacob
เจคนะครับ
Alex
อเล็กนะ ครับผมวันนี้มาจอยทริปกับทั้งสองคนนี่พี่ชายไต่โกคนเดิม ถึงหมายแล้วครับว่าจะมีตัวไหมครับวันนี้ ตรงนี้ครับ มากับเจ้าแวนควิกนะครับวันนี้
太大樣嚟，我係攬住手機喺度。
โดนแล้วครับโอ้โห
留機留機
留機，
ออกครับนะออกครับ
留機
ออกครับนะ
好似幾大隻？
พอได้ครับพอได้ครับไซส์ครับผม
โอเค 精彩
พอได้ครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ ขีด5 ขีด ปูนกันนะฮะ
今日翻嚟
ครับไต่โดนนะครับ
魚嚟啊！
得標狗喎！
有魚嚟啊！隻魚啊！得唔得？
โอ้โหตายแจฮะ
玩下噴水先。
เก๋กันอุ้ย เก๋กันเนี่ย โอ้โหโดนครับ โดนอีกแล้วครับ นะครับโดนกันครับ ใส่แจ๊ เฮ้ยโอ้โหเสร็จกันนะ <laughs> โอ้ย พอมีไซส์ครับ จ่ายฮะ ไม่มีนะ มันก็โดนอีกแล้วครับไหลโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ คนโอ้ยใหญ่ครับ ใหญ่ครับ มาครึ่งโลนะครับ
嚿魚嚟㗎，
เยอะเยอะเยอะ
夠啊！
เอา เอ้ย ใส่แจงนี่ก็โหใส่กันเลย มาอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับนะ มีสายหรือเปล่าครับ
好樣點啊？
ครับ
有冇啊？你有冇喺度啊？
มาตามคำครับผม ได้นะครับ เสียงจากโทฟี่
我知啊。
เอ้ยโหเพื่อนกูจะบอกว่าเขาไม่รับทำว่ะ เดียวกันเอาไว้ไงว่าเป็นชื่อในบริษัทจัดหาเต็นท์ใช่ปะล่ะ
อ๋อ
มันต้องผ่านเต็นท์นะผ่านใบหนังสือ
โดนครับ มาครับโอ้ย ตายวะ โดนครับนะ มาครับ อ๋อหลำให้ตายว่ะแต่ก็ ตายครับ โอ้โหเต็มปากเต็มคำครับ <laughs> ตาย ฮาวินฮาวินฮาวิน ไห่ละโอ้ย มาแล้วครับ ไปเอาไปเอา โอ้ย ไอ้ก็有一斤嘛。
嚇？
我喂試下我嗰個我有啊，
揸住。
一樣啊，好靚นะครับหลังจากเงียบมานานนะครับ
轉位咩？繼續啊，講埋佢，可能唔止一隻㗎，你扯到一隻嘅時候，可能唔止一隻㗎。
ครับโดนหัวเรือท้ายเรือเลยครับ
我睇下我攞一個我試下先。
อีมันมา แล้วครับไซส์สวยครับผม เอา
你嚟你嚟你嚟。
โอ้ยแรงแรงครับผม
佢追我喎。
เฮ้ย
我嚟我嚟我幫我。
เอา幫你。เออเฮ้ยโอ้有啦。
哇！
隔離嗰個添。
攞攞攞攞個
我嚟我嚟我嚟。
呢個係你，呢個係你。
大家一齊嘅。我今日負責撈魚嘅啫，大家好。
ครับโดนแล้วครับ
搞掂。
โอเค มาแล้วครับ จะห่างหายไปนานนะครับผม 真係喎。
上水先，
打開前背，打開前背。
โอเค
呀，問你啦。
每人。
佢食下蝦或真係。所以啊，好嘅นะ โอเคนะครับไซบอสยังไม่มานะครับ ก็พอสวยนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ ปัญหาที่เจอคือลมแรงนะครับ แล้วก็หาตัวยากมากนะครับ ที่นี่ Sai Kung นะครับ ก็ระดับก็จะมีบอสอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็ถือว่า แต่ไต่ได้นะ ผมไม่ได้นะ เรามาดูว่ากี่โลนะครับ ตัวนี้ไซส์นี้มานะครับ ก็อยู่ประมาณ 9 ขีดนะครับ 9 ขีดก็ถือว่ายังไม่ใช่ trophy นะครับ trophy ของเราคือ 2 โลนะครับ วันนี้ก็อยู่ประมาณโลนึงนะครับ 9 ขีดกว่า โอเคนะครับ ก็ใครชื่นชอบการตกหมึกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็มากับ โอเคก็ถือว่า ประสบความสำเร็จครึ่งหนึ่งโอเคครับบ๊ายบายเจอกันรอบหน้า